สวัสดีครับพี่น้องหัวใจเกษตรที่เลี้ยงตั๊กแตนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่สั่งจองโดมเลี้ยงตั๊กแตนสำเร็จรูปของเกษตรวันหยุดภานุมานะครับพร้อมจัดส่งให้นะครับ มีมุ้งแล้วก็ชุดโครงสร้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะได้เฉพาะมุ้งก็ได้นะครับ สั่งตัดเย็บให้นะครับ ส่วนโครงสร้างเพื่อนไปซื้อเองนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆให้ส่งโครงสร้างให้พร้อมนะครับ เพราะว่าหาซื้อยากนะครับ การประกอบก็ยากเกษตรวันหยุดภานุก็ตัด ต่อเตรียมประกอบให้นะครับ เพื่อนๆก็ไปประกอบเองได้นะครับ ถอดประกอบง่ายๆนะครับ มีชุดโครงสร้างชุด โค้งสามโค้งแบบนี้นะครับ ประกอบง่ายนะครับ ชุดข้อต่อเราก็มีให้หมดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งง่ายนะครับ ก็เลยตัด ย่อยลงมาอีกนะครับ มีข้อต่อตรงไปให้นะครับ เพื่อนๆก็ไป ต่อประกอบโครงก่อนนะครับ ก่อนที่จะสวมมุ้งนะครับ มุ้งเราก็เย็บสำเร็จแบบสวมลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ อ้อมลงไปด้านหลังด้านล่างนะครับ ทับพื้นไว้ติดตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็อย่าลืมเย็บขอบมุ้งข้างล่างไว้ด้วยนะครับ เย็บขอบด้านล่างเพื่อกันตั๊กแตนเราออกนะครับ ก็ถือว่าเป็น โดมอเนกประสงค์นะครับ ลูกๆก็สามารถเข้าไปนอนเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานหรือปลูกผักนะครับ กางมุ้งหรือว่าทำงานกันแมลงได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโดมอเนกประสงค์นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ที่สั่งจองเข้ามา วันนี้ก็กำลังทยอยจัดส่งให้นะครับ สั่งจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หก เกษตรวันหยุดภานุนะครับ เราใช้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ได้ประมาณ โดมละ หนึ่งกิโลนะครับ ตั๊กแตนเราก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มาแรงนะครับ เพื่อนๆต้อง เตรียม อุปกรณ์โดมนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้าไว้ให้เยอะๆนะครับ หรือว่าตามงบประมาณของท่านที่มีนะครับ โดมขนาดเล็กเราก็มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ ต้องขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนยินดีให้คำปรึกษาครบวงจรนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ